สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับล่าสุดข่าวลือที่ก็ไม่ต้องลือกันต่อไปแล้วนะจ๊ะ จริงๆก็ไม่ใช่ข่าวลือเป็นข่าวที่เขาเนี่ยประกาศเป็นทางการกันแล้ว แต่แอดเนี่ยรวบรวมภาพทั้งหมดมาฝากเพื่อนๆกันแล้วจ้าในคลิปนี้ให้เห็นกันแบบจะๆเลยว่าน้องลิซ่าของเรานั้นไปเหยียบที่นิสฝรั่งเศสกันจริงๆ อย่างแน่นอนอะเริ่มจากภาพแรกกันก่อนที่แชร์ไว้นานแล้วนะครับ ก็คือภาพที่hair stylist ของน้องลิซ่าของเราที่เขาไป standby รอที่นิสกันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับผ่านบรรยากาศตอนกลางคืนอันสวยงามมาฝากแล้วด้วยนั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็บอกว่านิสรออยู่นี่แล้วจ้าอะไรแบบนี้ standby รอกันแล้ว ตัดภาพมาที่วิดีโอตัวต่อมาเป็นวิดีโอภาพเคลื่อนไหวกันไปเลยทีเดียว นี่ขนาดเป็นข่าวเงียบๆที่เพิ่งประกาศนะครับ แต่ก็มีแฟนคลับหลายจำนวนจำนวนพอสมควรประมาณหนึ่งเลยไปรอน้องลิซ่าไปให้ดอกกุหลงดอกกุหลาบจ้าน้องลิซ่าของเราก็รับด้วยความน่ารักแต่พี่กงพี่กาดเขาก็บอกว่ากันหน้ากันหลังให้น้องลิซ่าของเรานะครับเพื่อความปลอดภัยของศิลปินระดับโลกคนนี้นั่นเองจ้าอ๋อ
Have a good stay. Can't wait to see you in July.
ซึ่งหัวโพสต์นี้นะครับเขาก็บอกว่า ฉันหวังว่าคุณจะมีช่วงเวลาที่วิเศษที่นี่ทางตอนใต้ของฝรั่งเศสนะที่รัก ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าในที่สุดฉันก็ได้พบคุณที่บ้านเกิดของฉัน เจอกันใหม่เดือนกรกฎาคมฉันรักคุณลิซ่าอะไรแบบนี้ โอ้โห คนที่มอบดอกกุหลาบคนนี้โชคดีมากจริง ๆ เลยนั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็มีภาพนิ่งจังหวะน้องลิซ่าก็มีการยิ้มออกมาทางตาให้กับแฟนคลับคนนี้ด้วยนั่นเองนะจ๊ะ โอ้อิจฉาไม่ไหวแล้วใกล้กันขนาดนี้นะ ก็ถือว่ารอดูได้เลยว่าลุครอบนี้เนี่ยจะกลบลุคเดิมได้หรือเปล่า เพราะว่าลุคที่อิตาลีเวนิสของเรานั้น อื้อหือนางพญาราชินีอะเนาะเพื่อนๆเนาะมาดูกันว่าลุคต่อไปที่เซรีนจะจัดให้น้องลิซ่าเนี่ยจะเป็นลุคธีมไหนนะครับอาจจะเป็นแฟนตาซีหรือว่าจะเป็นนางพญาหงส์ดำแบบรอบที่แล้วหรือเปล่า อันนี้ก็มารอดูกันต่อไปนั่นเองนะจ๊ะอ่ะจบประเด็นแรกหวีดกันจบแล้วมาหวีดประเด็นนี้กันต่อนิดนึงเพราะว่ามีคนเพิ่งปล่อยคลิปนี้ออกมาหลังจากที่ Macau เมื่อคืนน้องลิซ่าเนี่ยไปทำให้ทั้งฮอลล์เนี่ย impact ขนาดไหน เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้รู้จ้ะเพราะว่าคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยถึงกับร้องคำว่าอู้หูขนาดนี้เลยเหรอ เอาตรงๆนะเท่าที่เห็นมาหลายๆประเทศนะยังไม่มีประเทศไหนที่ตะโกนชื่อน้องลิซ่าชัดเจนจนมันดังทั้งฮอลล์มากมายขนาดนี้นะครับไปฟังกันด้วยตัวเองเลยจ้า
Oh. Oh.
เป็นยังไงเหมือนแบบว่าตั้งกองเชียร์ทั้ง stadium เนี่ยเพื่อน้องลิซ่าคนเดียวของเราเลยนะ ฟังแล้วก็ขนลุกถ้าเป็นแอดก็คงจะแบบเฮ้ย ถ้าเราออกไปหน้าเวทีเราก็ต้องจัดเต็มอย่างนั้นละจ้าก็ไม่จัดเต็มได้ยังไงเพราะวิดีโอตัวต่อมา อือหือน้องลิซ่าของเราวิ้งทีเดียวเฉียวจนแบบว่าเจ้าของกล้องน่าจะตายไปแล้วเพื่อนๆอือหือทั้งหมุนเอวไปหมุนเอวมาแล้วก็เซ็กซี่อยู่แล้ว แล้วยังทำแบบอืมทำหน้าทำตาแบบนี้ถ้าเป็นแอดก็คงจะแบบมือถือหลุดมือไปเลยอะไรแบบนี้คงจะต้องรีบก้มไปเก็บขึ้นมาเพื่อถ่ายต่อนะจ๊ะเพราะว่าทรงตัวไม่อยู่แล้วหนึ่ง
<laughs>
กับอีกจังหวะหนึ่งนะครับที่พี่แดนเซอร์เนี่ยเล่น Money ของน้องลิซ่านะครับจังหวะนี้แอดก็หาวิดีโอชัดๆมาฝากกันได้แล้วในวันนี้นั่นเองนะจ๊ะต้องบอกว่าพี่สาวน้องสาวคู่นี้เอ้ยพี่ชายน้องสาวคู่นี้นะจ๊ะน่ารักกันมากจริงๆจริตจะก้านได้มากๆเลย <laughs> เออแซวพวกเดียวกันเองเป็นไรไปล่ะไม่เป็นไรนะเพื่อนๆนะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาฝากกันประมาณนี้นะจ๊ะสาวๆตอนนี้ก็แยกย้ายกันไปคนละที่คนละทางนะน้องโรเซ่ก็ไปโผล่เซียงโรลองต่างๆอะไรอย่างเงี้ยน้องลิซ่าของเราก็ไปโผล่เซลี่นะจ๊ะอ่ะเร็วๆนี้ก็มารอดูลุคน้องลิซ่ากันได้เลยนะจ๊ะแอดจะเกาะขอบจอมาฝากกันอย่างแน่นอนกันทีเดียวนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบุยบุย